ก็สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ หัวต่อ ราชบุรีทีมของเรานะครับ วันนี้นะครับ เรามานัด แนะ คบเจอ พบเจอกันที่ เมธีการยาง ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ จุดสตาร์ทเราวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอเมืองนี่แหละครับ ของตำบลน้ำพุนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับเราก็จะมารวมตัวกันนะครับ เสือสิงกระทิงแรดทั้งหลายนะครับก็จะมารวมตัวกันที่ตำบลน้ำพุนะครับ เพื่อที่จะเดินทาง ข้ามฝั่งนะครับ สี่อำเภอด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับจุดสตาร์ทที่อำเภอเมืองราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าเขตอำเภอปากท่อนะครับ นี่นะครับ เขตอำเภอปากท่อนะครับ แถวนี้นะครับเขาเรียกว่าเนินกังหันนะครับ เราจะยืนอยู่ที่ความสูงนะครับ ประมาณสามสิบเมตรนะครับ เพื่อดูเพื่อนๆนะครับ ที่วิ่งเข้ามาทีละคันทีละคันนะครับ นี่นะครับ จริงๆรอตั้งนานแล้วนะครับแต่มันพาไปหลงนะครับไอ้คนนำนี่มาแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าช่องหนีบนะครับ ยังอยู่เขตอำเภอปากท่อนะครับ ก็มุดน้ำมุดดงไผ่ดงลวกกันมานะครับทีละคันทีละคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งปอเขางูดำเนินสะดวกโพธารามนะครับ หรือว่า คนน้ำพุด้วยกันนะครับก็มาพร้อมๆกันนี่แหละครับ ไอ้คนไทยก็ต้องมาดักทายนะครับให้ครบทีละคันทีละคันนะครับ หายไปคันเดียวก็ไม่ได้นะครับนี่นี่เราข้ามมาเขตอำเภอจอมบึงแล้วนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า หมู่บ้านภูแขนะครับนี่นี่ดูความมันดูดูมันอัดกันไม่มองกันเลยนะครับ ไอ้คันหลังก็ไม่มีแว่นก็หน้ามืดไปเลยนะครับโอ้โห ไอ้ตัวผมเองนะครับ ต้องขึ้นเขามาก้อนนะครับ ทางนี้เขาเรียกว่า เนินฝรั่งนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ต้องมาก่อนนำเพื่อนๆมาเลยนะครับเอารถขึ้นไปจอดบนยอดเขานู่นเลยนะครับแล้วก็เดินลงมานะครับ ไม่สนุกเท่าไรนะครับแต่มันความบ้าความมันมันก็พาเราไปได้นะครับ นี่นะครับให้ดูช่องทางนะครับ หัวล้านล้านนะครับทั้งน้ำทั้งเถาวัลย์นะมันพันกันแทนผมไปหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ดูนะครับทางเนี่ยมันไม่ใช่ทางรถวิ่งเลยนะครับ มันไม่น่าจะขึ้นมาได้เลยนะครับแต่พวกเรานะครับมัวต่อราชบุรีทีมนะครับ ตรงไหนมันยากตรงไหนมันมันนะพวกเราก็จะมากันทุกที่แหละครับ ยิ่งมีเพื่อนเพื่อนมาด้วยหลายๆคนนะครับความมันไม่เคยปราณีใครเลยนะครับหัวต่อของเรานะครับ เพื่อนๆที่เข้าหลงเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับบอกตรงๆเลยนะครับ ทุกวันอาทิตย์นี้ต้องโทรหากันเลยนะครับ ว่ามากี่คันไปเส้นไหนเส้นทางไหนนะครับ ดูนะครับให้เราก็เดินคนเดียวโดดโดดนะครับขึ้นมานะครับเดินขึ้นมานะครับ ไอตอนขึ้นนะครับมานะครับนี่นี่เดินมาถ่ายคนแรกนะครับบอมไซเบิร์นนะครับโอ้โหนี่มันจ่าฝูงอยู่แล้วนะครับ ตามด้วยไข่ ตีน้องแกนะครับตีใหญ่ลำไยซิ่งนะครับนี่ฮ่าฮ่า ขาแรงของทีมของเรานะครับ เรามาดูคันต่อไปนะครับ ว่าเป็นไข่นะครับมันเปิดไฟใส่หมวกมันได้มองไม่เห็นนะครับ อ๋อครับ คอนบ้านหาดนะครับ ตามด้วยนุ่มโพธารามนะครับสองคนนี้มาจากโพธารามนะครับอำเภอโพธารามราชบุรีนะครับ ขันต่อมานะครับ จ่าแป้งดำเนินสะดวกนะครับ ตามด้วยไข่นะครับ ทางการเขาวังราชบุรีนะครับโอ้โหนานๆมาทีนะครับตามด้วยเต้นบ้านห้วยต้นห้าอีกแล้วนะครับ ตามด้วยปังปุยนะครับพ่อค้าตรงรองเท้าของตำบลน้ำพุนะครับ คนนี้นะครับออดดำเนินสะดวกนะครับ โอ้โหบางทีเราก็จำชื่อกันไม่ค่อยได้นะครับต้องขอโทษทีด้วยนะครับ หนุ่มๆล้อๆไม่ค่อยอยากจะบอกชื่อนะครับ ไอ้คนพูดยากจะล้อคนเดียวนะครับนี่ดูช่องทางนะครับเป็นรูมุดกันเข้ามานะครับนี่ ดูกันนะครับว่าใครเขามาอีกนะครับ นี่นี่นะครับ ไอ้ลงบ้านโคกโอ้โหตามด้วยจ้อนดำเนินนะครับช่างรัดหินกองนะครับ เยินดำเนินนะครับ ช่างบีทุ่งปอนะครับ โอ้เนื้อต้มบ้านสิงทุ่งปอราชบุรีนะครับ ขันต่อไปนะครับ โก คูบัวนะครับ มาแล้วครับเมธีการยางราชบุรีนะครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โอ้โอ้ยเมธีการยางหมดแรงไปแล้วนะครับ โอ้โห รวมพลังมาตั้งเยอะแยะ มาเสียทานากองช่างนุ้ยนี่เองนะครับเมธีการยางนะครับ ช่างนุ้ยก็ไม่ช่วยนะครับใจดำจริงๆนะครับ
หมดยังพี่แขก
ว่าแล้วก็ไปกันต่อนะครับสองสามสี่ห้า โอ้โหพอจะติดโอ้โหเมธีการยางเนี่ยสุดยอด
ครับเป็นไง ยอดครับ ชื่อครับชื่อ
บีทุ่งปอครับ
ปีทุ่งปอ
โกคุบัวครับ
เป็นไงครับโกคุบัว
ยอดครับเลยครับ
สุดยอด แนะนำ
โอครับโอโอทุ่งปอครับ
โอ้ทุ่งปอเนื้อต้มทุ่งปอบ้านสิง
ผมบอมเมาเซครับไหลเบิร์น
เป็นไงเป็นไง
มีเสียงแล้วอ่ะ ยังมีประเด็นอยู่
เมธีว่าไงเมธี
อยู่วิธีการยางครับพูดไม่ออกเหนื่อยครับ
สุดยอดครับ
จะนอนเหนือครับ
ว่าไงครับ
รัดหินกองครับสุดยอดครับ
รัด หินกอง กลางป่าเลยนะครับวันนี้
ปังปุยครับเต็มเล่มครับ
ปังปุย
นุ่มครับ
หนุ่มครับจากไหนครับ
โบราณครับ
หนุ่มโพรามนะครับ
เดินทางครับ
เติ้นห้วยจันห้าง
ตีโนเกครับ
ตีหนองแกนะครับโอ้โหนำ
ลงบ้านโคกครับ
หลงบ้านโคก
ตอนบ้านหาด
โทนบ้านหาด โพธารามใช่ไหม โพธารามนะครับ
จอนดำเนินครับผม
จอนดำเนิน
เย็นดำเนินครับสนุกครับ
เหยินดำเนินนะครับ
ก็ดำเนินครับสนุกมาก
ก็ดำเนิน
จ่าแป้งท่าเรือไอ้จ่าแป้งดำเนินครับ
จ่าแป้งดำเนินนะครับ
สุดยอดครับ
ดูคนนี้นะครับมือใหม่นะครับ
การเขาวางครับ
การเขาวังนะครับดู ดูนะครับไม่ไหวแล้วการจะโดดหรอครับ ฮะ นู่นนะครับการจะโดดแล้วนะครับข้างล่างเป็นเหวนะครับ ช่างการนะครับเขาวังนะครับ นี่นะครับดูบรรยากาศกลางป่าแล้วนะครับ
ยอดครับ
นี่นะครับดูนะครับ